ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า มีหมูสามพี่น้อง ชื่อ อ้วน ป้อม และจ้ำม่ำ ทั้งสามตัวอาศัยอยู่กับคุณแม่หมู ทุกวันก็ช่วยกันทำสวน ปลูกผักเล็กๆ กินไปตามประสา ชีวิตเรียบง่าย แต่หมูตัวเล็กสุด จำม่ำ มักบ่นว่าอยากมีอะไรตื่นเต้นกว่านี้
วันหนึ่ง ทั้งสามออกไปเก็บเห็ดในป่า อ้วนเจอกล่องไม้เก่าๆ วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขย่าแล้วมีเสียงดังแก๊กแก๊ก ทุกตัวตื่นเต้นมาก พอเปิดออกมา เจอเป็นกระดิ่งวิเศษที่มีเสียงใสกังวาน
เมื่อป้อมลองสั่นกระดิ่ง ก็มีพายุกลิ้งก้อนฟางมากองเต็มตะกร้า อ้วนลองสั่นบ้าง ปรากฏว่าได้ผลไม้เต็มตะกร้า จำม่ำเห็นก็เฮฮาใหญ่ สั่นกระดิ่งแรงๆ ผลคือ ฝนตกใส่ทุกคนเปียกปอน ฮากันลั่นป่า
เสียงกระดิ่งไปเข้าหูหมาป่าที่อยู่ไม่ไกล มันคิดว่ากระดิ่งต้องเป็นของมีค่า เลยโผล่มาจะแย่ง แต่พอหมาป่าแย่งได้แล้ว เผลอสั่น ดันได้ฝูงผึ้งบินออกมารุมต่อยมันเอง จนร้องไห้ลั่นป่าหนีหัวซุกหัวซุนไป
สุดท้าย หมูสามพี่น้องก็หอบกระดิ่งกลับบ้าน ใช้มันสร้างความสุขเล็กๆ น้อยๆ เช่น เก็บผลไม้ หรือทำฝนตกให้สวนเขียวชอุ่ม และสัญญากันว่าจะไม่ใช้เพื่อแกล้งใครอีก ทุกคืนหลังอาหาร ก็นั่งฟังเสียงกระดิ่งใสๆ อย่างมีความสุข
Come listen to a tale, my dears.